เติมพลังบวก เพิ่มความสุขในชีวิต สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน และกัลยาณมิตรทุกคน วันนี้ช่องมุทิตา channel มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเช่นเคยค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เติมพลังบวก เพิ่มความสุขในชีวิต การสร้างพลังบวก เริ่มที่การฝึกจิตใจของเราให้คิดไปในทางที่ก่อให้เกิดพลัง มองโลกแง่ดีเข้าไว้ ใจกว้างเสมอ และอย่าปล่อยให้ตัวเองถูกบดบังด้วยความรู้สึกไม่มั่นคง และอารมณ์ในแง่ลบ เมื่อเราปรับจิตใจและเติมพลังให้ร่างกายของตนเองได้แล้ว ความสำเร็จที่เราปรารถนาก็จะกลายเป็นจริงแน่นอนค่ะ วิธีการเติมพลังบวกที่ใครก็ทำได้มาฝากกันค่ะ หนึ่ง เราสามารถสร้างพลังบวกได้ตั้งแต่ร่างกายของเรา นั่นคือการกินอาหารที่ดี ออกกำลังกายก็สามารถช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรง ไม่เป็นโรค นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ร่างกายก็เหมือนเครื่องจักรที่ต้องมีการชาร์จแบตเตอรี่ เพื่อให้พร้อมใช้งานตลอดเวลา ข้อสอง ในแง่ของอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด เราควรมีความเมตตาต่อคนอื่น และต่อตัวเองด้วย ไม่พยายามคิดร้ายหรือว่าร้ายคนอื่น ที่กล่าวมานี้เป็นพลังงานลบทั้งสิ้น การฝึกสมาธิก็ช่วยให้สภาวะอารมณ์ของเรามั่นคง จิตใจแจ่มใสตลอดเวลา ทั้งนี้เราไม่จำเป็นต้องเป็นการนั่งสมาธิตลอดเวลา แต่เป็นการสูดลมหายใจ หรือมีสติ รู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา รับรู้อารมณ์ของเราด้วย ว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไร แล้วมองว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแค่นั้นเอง หรือหากิจกรรมที่สร้างพลังให้ตนเอง เช่น งานอดิเรกที่ชอบ งานช่วยเหลือสังคม หรือจิตอาสาเป็นต้น ข้อสาม บางทีการที่เราออกเดินทางท่องเที่ยวเพื่อให้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และได้ประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น พลังของธรรมชาติก็จะมีส่วนช่วยให้คนเรารู้สึกดีขึ้น หรืออยู่กับสัตว์เลี้ยง ฟังเพลงที่ชอบ สิ่งเหล่านี้ก็ช่วยเติมเต็มชีวิตเราได้เช่นกันค่ะ ข้อที่สี่ เราควรรู้จักขอบคุณในสิ่งที่เราเจอ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย พยายามหาข้อดีจากสิ่งเหล่านั้นให้เจอ เช่น โชคดีที่มีข้าวกิน โชคดีที่มีงานทำ หรือโชคดีที่มีครอบครัวที่น่ารัก ข้อห้า เราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ไม่ใช่มั่นใจในตัวเอง จนส่งผลเสียตามมา คือการที่เราทำโดยไม่มีแบบแผน และไม่ปรึกษาใคร มันน้อยมาก หรือแทบไม่มีเลย ที่คนเราจะสำเร็จได้โดยไม่มีการวางแผน และควรรับฟังคนอื่นที่หวังดีกับเราบ้าง เพื่อให้เราได้มีไอเดียเพิ่มเติม ถ้าล้มเหลว หรือผลที่ตามมา มันไม่ work เราพร้อมที่จะยอมรับแล้วสู้ใหม่ แต่ไม่มีวันท้อถอย ข้อที่หก สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ในการสร้างพลังบวกก็คือ การเปิดใจให้กว้าง เมื่อคุณพร้อมเปิดใจที่จะเรียนรู้ นี่ก็ทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีพลังบวกแล้ว และอีกอย่างคือ การรู้จักรักตัวเองให้เป็น เห็นคุณค่าของตัวเอง และให้อภัยตัวเอง เมื่อเจอผลลัพธ์ที่แย่ ก็พร้อมที่จะรับมือแก้ไข และเติบโต ไม่นั่งโทษตัวเองจนไม่ทำอะไรเลย พลังบวกคือ พลังที่มหัศจรรย์ และทำให้คนเราสามารถสร้างสิ่งดีๆในชีวิตได้ หากเรามีพลังบวก และมีการวางแผนที่จะทำอะไรในชีวิต หรือมีแรงขับเคลื่อน หรือแรงจูงใจที่ดี ความสุขและความสำเร็จก็จะเจอง่าย และเร็วขึ้น ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตเต็มไปด้วยพลังบวก เชื่อค่ะว่าคุณจะเจอสิ่งที่ดี และใช้ชีวิตดีตลอดไปนะคะ ขอขอบคุณ คุณผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องมุทิตา channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ